เอาเวรดะพุดอเวติตะบล็อกดอหนอตากสอบแผ่นบ่เกินขานิได้อีเตบ้าคาดออีรันเอาเวโกเมดาวิโกอุตะอู้คู่หนอดอชีก้อเลยอ่าอคัจจลุลลอตตะติตะพะนี่หนอปู่มุยตะติตะพะนี่อ่าดิเมวดาเยเมนมิรีหนอเลปานดอนมิรีอิรักมิรีสิดตะพะนี่เอาเวโกกับเตอผู้หรือกัมมาก้ากับดาติอิสราเอลนี่หนอ อาคูตั้ตานนี้บ้ากาดตอนกีตากโรตคาอีเลออิสราเอลตะกปาตนากีแต่อย่าปเจวเวด้าลีสโกหรือตามมากกษัตริย์เพะตัต่อตอนนี้นอาคูตั้ตานี้ตากสดใครคาคขาหรือตัวใหญ่นี้ยิ่หินี่เวด้าเลอพีพีทีวีออนไลน์นอเอาเวด้ยกลอเวดาคูต่อเตเวด้าเลยอยู่รออิสราเอลคาดอิหร่านลงมือโจมตีในอีกไม่กี่วันข้างหน้า อิสราเอลต่ยาเวด้าเลออราฐออโตมุ่ยติดผานี้เกิดดุอตุเวติดผ้าเลสุเหมียจรโซออีเนี้ออเอาเวนี่ไม่เวด้าตักสซ้อคุต่อขี้ขาดคาเลมือตัวใหญ่นี่ยออตากะซคอรครในพีพีทีวีออนไลน์กวยเราเวด้าเพรตัวใ่อีขีขอขีโตขี้ิ้ลุยวอกคุยนารีดอกีนี้ยอ๋อเออเอาเว้ในไม่ได้าตั้งซอคุต่ออิสราเอดิต่อยาไปจะเวด้าี นอกับบาธมาก้าอ๋อหรืออิราโดออต้มวีติธะภาคนี้ต่อต่อหรอนอเลตัสเกตต๋อเฮ็ดจิกาตอยนี่หรอแค่เลือซอเลตีตีอ่ะบ่บ่ากะมาที่กะมาไว้ถ้าหรอตีแต่ไว้ได้จิจันนี่นอเก้ถ้ากระส่อนนี่ดูกวยดอไว้ถ้าสุเมเนี่ยเตเวนอบากาดอต้าดอนซเดปราบามบะดาลาดอตอลอิสราเอลกอนี่ภาคนี้เอาไว้ให้โลกไว้ด้า အပေါအပါမဘတာနအခကခုကနာပတို့ပပရာတိ depan ni teveda ဘလုတ်ဘလုတ်တာနောတာစောကတော့ကြာ toy ni dư pretty pre ka ba ke hoda kho teveda ဘမ်ညိုကတလေอีกราနောလားတာကုတတာပြလောထောတောဘောໃຫຍ່ ni dư เกชู ni di mi u normalo teveda ji kan ni อืมတာကစော ni ဝေကတော့ဝေနာတိကြာ1နော အဘခါဒိုဘီဘဝေကလူခုကွာဘာမူဘဒဒါလာဒွတ်ထကောဝေဒာမီလချင်းဘ်နော်အစ္စရေလအပွာဘာမူဘဒတိဖန်ဟိကလောဝေဒာကိုခုဘင်ဂျမင်နေသန်ဂျာခုဒဘဒူပွာလာအူအာဂတိဒဖာတေဝေဒာနော်အဘခါဒိုအပွာတိဖိုင်မေကလလေပွာအဂရာအကလန်နီ อคอมโยมิเลตาอุโพเมเรเมเลติลอตาดากอมเลติพาเมรีเนมอกะเลเลตาโลตักเลเลอาอุดโดตาอุคูฟูโลโยเตวดาเลพื้นที่หลบไผอคอมโยตาคุคินนอกน่ะมีเกรว่าเผื่อฝานี้เปิ้นดูเปือออคูตี้ไผ่กะเลอูคูคูไปดาอะลอซีอะวอนี่ลออคูตานี้มิเลนิบะเลเลตาโลลาอุดตาโลตักเลดีนี่ที่ตะพาบ้ามนุษย์กูตาแลนี้เตวตาเลเตยะไว้ดา อิรักกษัตริย์พ่ออัตตมรรคกะกะดากินและอาชัวคลีเพจราปอยนี่หรอตาก็สอกกวยกะโดมด้วยดาจิจจิ๋นอกว่าปามุบะดาสิดิปะเนเฮปะโลกกะโดสิกโกกะดาอิสงเหลาออมมอธะละอุลฮะคุโดตเพื่ออิอภโขคุเทเวมอฟกะหะชเรตาลอดเหลือกว่าอูอาอาลอดดิปะดาโดสิดบ้าหนอมาคิษัตถลอสู่พระ คล่าเปกเตกะเลอ่ายูทูบเบอร์ก็เป็นจุดเด่นบ่เนาะอ้อมนี่มาซาลอตูลอชอน้อกว่าก๋าเหลือกว่าก๋าที่น่ะหนอตริเทวดาจิจานี่น้อเอาไว้ที่บลอไว้ดาหมอซองเหลือเอาไว้ดาเหลือข้อคู่ตะกึ๋งโดดเพลยเนี่ยอภขอคู่นี่อ๋อวิบลอนี่กวยก็ดอกไว้ดาจิจาอีกเทวดาเหลือเอ่อป่าบ้าหมูบ้าดาเหลือตาดอเสดอิสราเอลอาคีอ่ะคนนี่ตะยาเวดา นอเทเวิดาเลอิสราเอลอาอีตาสุเทเวิดาเลอิร่านี่กมักก้ากิเวด้าอ่าอิสราเอลต่อต่อเฮตุาครอบลกเนอฮามาสอาคูตีดอเฮชโวลล์อาสื่นคูตีนี่เนวิบรอนี่ตากโซกุอีเวด้าเพื่ลาโทษตอมฮาเดนีนอเพเตอร์ขัวคิกโทคิชิลุยนี่เดออิสราเอลอาอาตุ่นจักระปาตนาจิปาพลาเวด้า เจจะอีกวามีเลโมฮาเมดเดอีกเตรกเนาะเอาเวมีเวดาฮามัสอคูเซกะอากลาตึกเนาะฟีเวดาเลอิสราเอลอตาคาลเอาเวดาเลกลิกลาแพลาจำนวนข้อตฉีดเติบโตแพอปุกวิกนี่อ้อบ้ามนุษย์โคเตตาแลนี้เลอิสราเอลบาปะปาพะเวดาเซคีเนาะยิชุมนาครบเลเตติญาเวดาลอติลอเชอีบาเมปราดราอีเมอทรนกวาตะถวยเนาะกอบา นอตาก็สกวยเวาจิใจเพตชิกต้าตานีนมูฮัมหมัดเดอิยอาตานีนี่วาตานนีเนี่อิสราเอลขา้วเวลาตาเลกลิกลาเลกาซาอาตาเปรุดอเนเนี่เลอิสราเอลติเนียเวอส์ลอติต้นอิดเมเวดาราฟีซามาลาตักานีเดเวดาคันยูนิสนออัุกคลโพตกระดอกวาเรเมป่วเลยอูตะปูโคดอกมูฮัมหมดเดอิ สก่อนนี่หนอะาษัหนักตนนี่ยเนาะเมเมลราฟาสซามาลานี่ดูอิสราเอลตินยาวด้ตัดีลติลีเมเมลโฮัมเหม็ดอิฟคนเน่ตลอติเวด้าดีบาไม่อาเซียไม่ตีบาขวาภาษัหนักสือาเทเวด้าเนาะยูอฟกาลันอิสราเอลอัตาโดเดกคนเวดาเวีีเมเวด้าากุกลสลาเกทอทอผ่าดูตคา บ้ามือคนตางเรนี้อิสราเอลอุดอตาตกป่าเลกันมาเลือกเลือกตกอยเวดาฮามาสติดผ้าอีเคิลเคจอนี่หรอเนาะอโคตตาตอนนี้เทวดาวัยอีมี่อวันตามมาฆ่ากันดาเกี่เลือฮามาสหนึ่งหลอกู้เกวดาเลืออิสราเอลก็เพลลาออกช่วนุยต่อเพ่มาอุดหนี่เนี่ยหรออืมอโคตตาตอนนี้ตากะซอนี่กุเเวดาเลือกึงม่เลือกอติญาเวด้าอ่ามูฮัมหมัดเดอี อาตาฮูตาเรตอุลบาตะบลอนีดอตากาโซโลอตีลลเชลีนีเฟมฮาเดนีอิสราเอลปาปาทอคิเวดาปราเวอีทเวลีเดเวดาจีเจนีนอปวาวสุโคสุนฮามัสอะ克拉เธอร์ก์อะ克拉เธอร์ก์นอเอาเวปาคุณเลือกวากลาอะควมยศนีคือเวดามูฮัมหมัดเดออิฟโราฟาซามาลาเพตชชิเตอโซอันนี่ตะปูคนี่เนาะแกมีบ้าขาดอลเลือกเอาเวดาอเมริกาตะกับปะอาตาฮูตาเร ตาก็โซ่ so way, ุเวด้จ no? uh, ah so ิจๆอีเนาะอเมริกานนเดอร์ดีเอเวมิวคอร์เตบีเลอามืงโลตัสโดออิสราเอลัดดูไหตาก็โซปาพลาทอเวดาจิจๆอีแล้อเมริกาต้โดอซเดเวกลุมเนาะพิทากอนเอาเวปาพลาทอเวเดเวได้อ่าอเมริกาเชื่อโคเวอากาบอดูสุเคลเลตชิคิบี นอลึกเลเวดาหรือโลกวอเพนนี่นอลลป้อเลขเปอร์เซียดอลลป้อเลขเมดิเตอร์เรเนียนนี่หรอดอเทวดากบอชีที่ตะไผ่นี่อะอมีฮูเนอูเวดาดีอะเมจยูเอสเอวีดอลรูสวิลนอเพนี่หนีป้าคุซิโกเวดาดอกบอชีดึกซื่อเลอออดอ อ่าปกติที่มาตัสติตาบ้าบล็มบ์บอกเหรอคูบเลนงเราไม่ได้สูเปอร์เซียอพอลเล่เพมุสเนี่เพอปูกุยเนี่ไล่ไม่สูเมญายเบนี่มาตาชวรเลไ่ด้เลือเลเมดิเตรเรเนียนมุทอตะกบ่าวีบลอดีกบอดูส์อ่าเคละก็ไมด้เรือยกพลขึ้นบกกบอทีเลจ์ โทษว่าด้ากว่าสิงโพคอขอมาด้านเลยเกอคู่นี่น้องคอมยอดนี่น้องขอเดอคีออลระดับแล้วกว่าเอ่อกับบทที่ใจนี่เนาะเคลนี่เทบีวีบลอดอินเดกบอร์ดเอ่อรูปพิฆาตและลูตักรีนี่เคลนี่คิเบดอซิเคลนี่อาการวิคโทบาตาชือเลกกว่ามาด้านเลยเมดิเทเรเนียนอปอลเลนี่หรอ ความย่อ <Cornell>. นนี่ฮอกกัวเพนนี่เคลือหรอเนาะวีบลอนนี่เดอตากซอนี่เกยกระโดดเวด้าจิจจีอีเนาะที่ตอนนี้จิตใจเพนเมื่อก่อนนี่มูฮัมหมัดเดออีฟอะมุกมุกเดรกาเลกโคมมีขอน้อเมมูฮัมหมัดเดออีฟนี่อาตาตีนี่เดอ่าเวด้าขอน้อ အမိုဟမက်ဒေအစ်အတသီတောဘွာလာအပေါ်ခီဖေမဂေါ်ဂါယေတေမဂေါ်တိခီကနေနောဘတာပါဂေါ်ပတ်လကိဝိရာခေမဟာတန်နိနောအဝိသဆူလာတဟာတန်နိနောဖေလာဂျူလိုက်စာချီတတ်တောနီလောတေဝေနာတိချာနီအင်းအကူတတာဒေါ့နီဒေအဝေနီမိဝနာ အာတ uh, ah ah. uh, ာဟူတာရယ်လ ఇస్్రాయెల్ တကပတ်ခခအီ ఇస్్రాయెల్ တေဘနာလေဟာမတ်တကပတ်အခုတို့ကတေလေ ఇస్్రాయెల్ လောဘဝေဒါအခုပါပြီခခအီနိဦးကီဝေဒါတာထေယာယာစီလဝတ်ထေတကရနိမောဝါဘာဖာဝေဒိဘာတကပတ်ဘာချီခိုးတက်လူနတ်တူလောဘာမလူကိုတလေချုံမတာလေနမေလောကဝဖေနိနိနမေတသိဘာလေ ఇస్్రాయెల్ တပွတ်ပါတင်းရောလိုလော เออเอากดต์ตัดตอนนี้ดคล้ายๆยายาซิลวาดูอันน้นก็เนี่ยว่าไงปากกระเคลปากกระเคลาอเลยอเวดากาซาและอิสราเอลขับปผ่าวเวดาตาปูเลยอัศวิวที่ว่าคู่ขาเวดานี่ตะเบลลี่จีปปูหลอกหน่อก็ไม่อยากก็ไม่อยากจีจันนี่เนี่อยจุวีดาโพจุวีดามากกะซาเฮตก็ซาข้อเลนน่อยอบรดิการลบวกระตัดข้อติลตาปูติดกบะรตาตะบลี่ ออก็ตตดตอนน้เนอิสราเอลเดลัวเตปตุเตปตกมานี่โอเแกตั้งกุยกโดเได้เฮกกว่ากดดเลเฮชบล้ออัคุผัดดูตะาดนอาก็คูกอไวด้ฮัสซันนัสรอตั้ไงนี่เอาเวป่าพลาตโซเวเทเวด้าอิสราเอลคาลอเวด้าเบลูอกอเพอาุกยฟูอาชูฟีเวด้านี่เดเทวด้าอาเวนี้ไม่เวดยะเตตไงหอนอฟูอาชูฟีโชเวด้าเลย ah uh, haniye abmi nya pet ganari lo fu'atchu di weblot ganari ni yaya awitasu aweda ah ismail haniye israela clear khu wai da tapiya fosik ko ni lo aku ta doni he gol lo ah khod bu ketar ga hasan nasro ini teveda le israela atama teveda fu'atchu te gai meveda ตามมาตะเลือกุยเวยดาตาป่าเป็นโนอาลอลีเอาโคตรตายตอนนี้เดวดาตาพี่เชิดผ่านโนก,กับเกเ้เวดาเลยขี้คอขี้กระป๋าเลยอาเปอ้ลเจอเลิกก็ขึ้ปูเพลออตตี้บ้านเนห็นอดอตาดือเวน้นี้ก็ไม่เวดาตาดือเลยอิสราเอลแต่ที่บ้านเวดาโน,นตับลอบ้านนี่นอ๋อว้ากันลุกถา้าโคชูมานะเฮือบาร์ร่ากันหน้าอยากกว่าที่นั่นเนาะ อ่านอกโคดปามีฮูดิโอดิตะเลือดินาเลอปอลาทอดาอิสเวลาเลออะปาพลาทออัสรานี่หนอบาชานากิดอบาโคควางดากิลอบาโคควางดากิมีคําหมาไว้ดาจิจาเลอหนอวีบลอนี้ อ่าฮัสซันนัสโรวเอาเวตเวดาเลือดตั้มมาก่ากันไกีอิสราเอลครอบครัวเลือดชูเคอะตาสีนี้ก็บาเกตทออสารนอนนอนลงนาะเวดาดีส่เดตัท่านดูที่ภาพนิตเกตท้ออากาะรีนอคอมยยเฮชวอลกนิตู่เกนโดดมือมือทอดาอิสราเอลขาลรูผ่าด้อเพลแลวก็ทุลากลาติดว่าซุอิสราเก็ตัดดูดีฟิตเกทออ่วนี้เลี้วดาตาเทนบลอ เกลียวนี้มีไว้ได้อิสเรลากับบาประตูกลุยไว้ด้ตาดึกเลกาซาอปุนี่ลรอตากโอนี่กุยไว้ด้ตึกแผ่นนี่ลรออืมอโคตรจดอเวนี้นะมีไว้ได้อิสเรลาอัดดอัดดติเดพะเนาะอัดอัดดติเดพะ้าภานากาี่ตอเตล๋นาะอาเวด้อิสเรล่นี่ดือ่าตากซอูตขาเวได้ละคไขอตุวเวทีานี่อูดตากเกตกตตามลักยาเปลเปเนาะตึงตัวตึงตัวนะความยออเฮ้ มีตมีบะเนาะกับบ่าวโอ้กับเตะกับตอภาษาเลิกกับบ้านโอ้เลิกตาหนึ่งอปู่ทอบูนี่อ๋อกะไก่อีกแต่เอือนะอิสราตุนี่กลิคลาสิกนี่เก๋โคดๆโคดนี่เก๋ทีกลาสิกนี่เก๋โอ้ดอตากเตะกับตอภาษามะกับอย่าเป่ๆเกลีเลดุกดาอธิปัตย์นี่เกเห็นลึกเล็ดนี่เลยนี่อาสุเวติอธิปัตย์โอ้ดอตากเตะกับตอภาษาลีนี่อ๋อ แต่อยากไว้ด้านนี้คือเปื้อนจีเปื้อนกองกับบักเกรถตอๆนี่ล่ะแต่มีนี่ตรั่งอีบักขอกกวาๆกันได้ตํารล็อกเนาะมีเกว่าผู้ดิต่อเด้ออติไว้ด้านนี้อีซวีลากดอเตเด้อล็อกที่นอกจากได้อธิก็จะเลยมีบลเนี่ยกับมักกะกันได้อุดอดาติดไปจัดๆเลยอเวยมีวดตากระสอตะคาเลปะมีเคมีดเปตรีบากับบักขอกกวาออทบบุตบอยู่คนออตะกว่าใหญ่ตากระสอพี่คัดคา ควาพลาดูุจนยาติดกฏติดพาดเฉยหอตามลั